แมท ภีรนีย์ยอมรับเลยว่าตอนนี้เลิกกันกับสงกรานต์ สาเหตุที่ต้องเลิกกับสงกรานต์เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ กรณีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลายคนจับตามองนะคะว่าสำหรับสงกรานต์ไปซื้อน้ำเต้าหู้กับดารามอที่ไม่ใช่แมทต่อมาทำเอาโซเชียลลุกตาวาวเมื่อนั้นสาวแมท ภีรนีย์โพสต์ภาพทันทีหลังมีข่าวลือเห็นสงกรานต์ไปกับดาราสาวมอพร้อมบอกว่าอยากเกิดก็เปิดมาล่าสุดแมท ภีรนีย์เปิดใจค่ะในวันนี้บอกว่าเจ้าตัวเลิกกันกับสงกรานต์ตั้งแต่ธันวาคมปี 65 แล้วกับไฮโซโพกเป็นเพียงแค่พี่น้องและเพื่อนพร้อมทั้งยังทิ้งประโยคเด็ดเขาจะ move on ก็เรื่องของเขาจะไปนั่งหน้าสลอนอยู่ทำไมพร้อมเผยถึงสาเหตุในการเลิกครั้งนี้ว่าเลิกกับสงกรานต์ไม่มีมือที่3 ดีเทลการเลิกอธิบายยากเพราะปัญหาสะสมมีปัญหากันแล้วแต่ไม่ถูกแก้แมทเองก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ออกมาโดยที่ไม่คาดคิดเพราะไม่คาดคิดว่าออกมาแล้วเนี่ยจะออกเลยแต่แมทเองเลือกแล้วเลือกหาความสุขของเราก็เลยออกมาพี่เขาก็ง้อคุณป้าก็ง้อนะแต่เราค่อยๆคิดทบทวนตัวเราแล้วแบบเนี้ยโอเคแล้วแหละจริงๆถ้ามีคนซ้ำเติมแมทโอเคนะตัวเธอเองยอมรับบอกว่ารับมาตลอดแหละจะรับตลอดไปนะวันนี้เรื่องความรักเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยคิดว่าจะมีความรู้สึกหวั่นใจอะไรกับใครคือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรกับใครยังไงตอนนี้ก็ยังคงเป็นตัวเธอซึ่งเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นั้นเจ้าตัวโสด 100% ค่ะ